มีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับ ดูครับ โอ้ อันนี้เป็นปลาธรรมชาตินะครับนะ
ไปแล้วมั้ง ไปแล้วตีเรา
นี่ ปลาธรรมชาตินะครับ
สวิงนะ
นี่อู้ทำไม
นู่นคุณจะออกมา
มันขึ้นเยอะจังอ่ะ ก็สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้ก็จะไปรปภ.พี่เพชรเขาใส่ตะข่ายนะครับ หาปลาหากับข้าวนะครับผจญภัยนะครับ หลังจากที่เราตื่นเช้ามานะครับ เราก็ไปดูนะครับว่าจะได้อาหารหรือเปล่านะครับ ไปกันขึ้นรางรถไฟไปอีกนะครับ ก็เขาจะใส่อยู่ฝั่งทางนู้นแล้วก็ทางนู้นนะครับ ก็ไปดูกันนะ ก็พาดูบรรยากาศยามเช้าไปนะครับ เห็นไหมครับ เป็นบรรยากาศที่ โอ้โห มีแต่หมอกนะ สดชื่นนะครับ บรรยากาศ เราก็มาดูเบ็ดนะครับ กับพี่เพชรกันนะครับ ได้ไหมพี่ เริ่มหมานแล้วนะครับ มาดูกันว่าแกได้อะไรนะครับ ไหนได้อะไรพี่ โอ้โหปลาไหล แจ๋วเลยสองหลังสามหลังสามหลังได้ปลาไหลหนึ่งนะแล้วก็ไปดูไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็นวิถีนะครับนะเอาตัวรอดในป่าเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการหาอาหารนะครับ ในการปฏิบัติหน้าที่ยามเช้าๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดูแลการคมนาคมอะไรต่างๆนะครับ เกี่ยวกับถนนรถไฟอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่นะครับ เราก็ ควบคุมพื้นที่อยู่นะครับ ก็ไปดูนะครับ วิธีการหาอาหารมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมี การใส่เบ็ดนะครับ แล้วก็ใส่ตะข่ายนะครับ ของพี่เพชรเขานะก็เป็นนายพรานนะครับ หมอผีสุรินทร์นะ ตอนนี้ได้กี่ตัวพี่ อะไรบ้างนะ
ปลาตอง
ปลาตอง โอ้นี่ก็เป็นเริ่มต้นที่กับดักเบ็ดก่อนนะครับ เบ็ดก็ได้ปลาตองแล้วก็ ปลาไหลนะครับ เราก็ใช้วัตถุดิบจากธรรมชาตินะครับ ขวดนะผูกเชือกแล้วก็เบ็ด ใส่ นี่นะครับนะก็มาดูตะข่ายของพี่เพชรแล้วก็เบ็ดกันนะครับ เราก็ใส่ไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะก็ให้พี่เขาใส่นะบ่อตรงนี้ก็เป็นบ่อธรรมชาตินะครับ อยู่ที่ข้างรางรถไฟนะครับ วันนี้ก็ บ่อตรงนี้ก็จะเป็นหน้าบ้านของชาวบ้านนะครับเขาก็ให้หานะครับเขาก็ให้หาเขาก็พามาให้ใส่ตรงนี้นะครับก็ไปดูกันนะครับ ว่ามีปลาติดไหมนะ จึงจึงโอ้ ไหนปลา
ถ่าย
ไหนมันขึ้น
นู่น
อ๋อ
เดี๋ยวอยู่ตรงนี้เดียวแป๊บเดียวก็เขาออกมา
โอ้โหนี่ปลาขึ้นนะพี่น้อง
พอดีมันเห็นคนอยู่แล้วก็เขาเข้าไป
ดูครับ
ในย่าง
เห็นไหมครับปลาธรรมชาตินะครับ นี่ เห็นหัวมันไหมครับเต็มเลย
ทำอะไรเขาเรียกว่าอะไรตีอ๋อ
นี่ ปลาธรรมชาตินะครับ
สวิงนะ
นี่อู้ทำไม
นู่นคุณจะออกมา
มันขึ้นเยอะจังอ่ะ
มันมีไม่เยอะแล้ว
โอ้
ตอนเช้านี่มันเต็มนี่เลยพอเขา
โอ้เห็นหัวไหมครับ
มันเห็นคนมาก็เข้าในย่าง
อันนี้เขาขึ้นมาตามธรรมชาติใช่ไหมนี่
ใช่ทุก
โอ้โห
วันด้วย
ดูไหม ดูหัวมันดู
ไม่ใช่เล็กนะ
ตัวใหญ่นะนี่
ตัวใหญ่แล้วมันติดแล้ว
นี่
ตอนนั้น
โอ้เยอะเลย
นั่นดูสิ โอ
โอ้
้
พี่ไปเดินมันลงบน
เต็มเลย เดี๋ยวมันก็ขึ้นมา
นู่นคน นู่นคนนู้นจะออกมาแล้วนู่นทางนู้น
โอ้แล้วมันไม่ติดตาข่ายนู่นฝั่งนู้นก็เยอะ
ติดตะข่ายก็ติด
ติดแบบนั้นแล้วเพราะมันคือคำบนนะ
อ๋อ
ตะไคร้อยู่ข้างนอกแล้วก็ข้างใน
ครับ
ข้างหลังเลยแล้วก็เขามันขึ้นกินน้ำกินข้างบน
อู้เต็ม นู่น อยู่ฝั่งนู้นก็เยอะนู่นแต่ว่าตะข่ายตรงนี้มันไม่ถูกตะข่าย นู่นเห็นไหมในป่าหญ้าพี่น้อง
มันกินน้ำอยู่ข้างบนนะ
เป็นแผ่นเลยนะครับนะมันเยอะนะครับ
ก็ตะไคร้อยู่ข้างหลังแล้วก็มันกินแบบนี้
อ๋อ อันนี้เป็นปลาธรรมชาติขึ้นมาหมดเลย โอ้
ออกซิเจนในน้ำไม่ค่อยนั่นนะวะ
เยอะเลย ไม่ใช่มันเยอะเกิน อู้นั่นตัวใหญ่ เห็นไหม นั่นตัวใหญ่
มีจะบวกเนี่ย
นะครับ
ตัวนู้นมันใหญ่เหมือนกันนะถ้าเขา
ผมจะให้ดูตัวปลานะครับกับตะข่ายมันไม่โดนกันนะครับปลาตัวใหญ่นะครับนะ
โดนก็ติดเลย
เห็นไหมครับ
ดูตัวนั้นนะ
นี่
เนี่ยมันอยู่ข้างบนนะมันดูสิ
ตัวใหญ่นะครับนะนี่
มันอยู่ที่ตะกายแล้วนะ แล้วก็มันกินน้ำอยู่ข้างบนนะ
มาเหล่าเบาๆเบาๆ ปุ๊บติดแล้วติดแล้วเรียบร้อย
อ๋อ
นี่เต็มเลยนี่หัวมัน
ดูทางนี้ก็มี
มือ ติดแล้วจันพิษตัวใหญ่อยู่
เห็นไหมครับโอ้โหเยอะแยะมากมายเลย
ตัวใหญ่ไหม
ติดแล้วติดแล้ว
เอาติดแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
ตรงนี้ก็โดนแล้ว
ติดแล้วยังลูกติ๊บ
ติดแล้วนั่นตัวนั้น อ๋อไม่ติด อ๋อติดติดไหมอ่ะ
นั่นน่ะไงทองจะป้า
โอ้
ตัวใหญ่อยู่
เต็มเลยแน่นอน
มัน อยู่ที่ใบไม้นะอยู่นู่นขึ้นเลย อยู่ก็ติดแล้วนั่น
เขียมนะว่าชอบลานี่ได้อย่างนี้
ถอยมา
อ่ะเราก็มาดูกันนะครับนะ
ดูตัวที่ติดมันก็ใหญ่นะ
โอ้ตัวนี้ใหญ่นี่ ตัวนี้ใหญ่
นู่นของนู้นก็ใหญ่สินู่นตรงนู้น
ครับ
โอ้นั่นก็ติด
โอ้อ๋ออันนี้ก็ ทำไมมันไม่ถูกตะข่ายวะนะ โอ้ตัวนี้ใหญ่นี่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ตัวนี้
อ๋อ
นี่ โดนไหมพี่โอ้โห
Tuh apa dah?
เยอะกัสได้ พอเขาติดแป๊บเดียวประมาณ นาทีหนึ่งก็เขาตายเลย
อ๋อ
มันหายใจไม่ออกหายใจไม่ได้
หายใจไม่ได้นะ ตัวนี้น่าจะเพิ่งติดใหม่นี่ ตัวใหญ่ๆนี่
พอติดปั๊บ ประมาณ1 นาทีก็ตายเลย
โอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ยังว่าเดี๋ยวเพราะมันขึ้
ตะข่ายกี่เซนนี่พี่ โอ้โหนี่เป็นปลาธรรมชาตินะพี่น้อง
นกินน้ำนะ เขาหายใจไม่ค่อยออกแล้วว่าเขาขึ้นมากินน้ำนะเดี๋ยวลงแล้วนั้นนะ
ถ้าพี่ใส่ติดไอ้ตรงที่หญ้านี่จะถูกเยอะกว่านี้
เดี๋ยวจะตกแล้วนะเพชรนั้น
ไม่ตกไม่ตก
กระดึกกระดึกเลย
โอ้ เยอะแยะมากมาย
โอ้
โอ้ ใหญ่
ที่เขาลืมในสวนยางที่
มาดูพี่เพชรกัน โอ้โห
โอ้
ไม่ใช่น้อยๆนะพี่นั่นนะ
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
เยอะอยู่นะ
ทำปลาส่งอีกเลยให้เต็มนะเนาะ
อันนี้ ใส่ทุกวันก็โดนทุกวันนะได้เยอะทุกวันเลย โอ้
ดูไม่ใช่เล็กนะ
ตัวใหญ่อยู่นี่ ไอ้ยา โอ้โห อด
โอ้
สอนเนาะ ทำผสม
ให้เต็มคนว่าก็ดีแล้วนั่นน่ะ หมอบอกว่าไม่ต้องวางแล้วเบื่อแล้วกิน
นะเบื่อปลาแล้วใช่ไหม
โอ้ดอยเยอะๆ ตอนนั้นหมอทำปลาส่งแล้วก็รถขายปลามาก็เขา ตามมาให้ไปขาย โอ้ดูสิ
โอ้โห
ดีกว่าไปวางที่คลอง
พอแล้วนะไม่ต้องใส่แล้วนะ
ยังมีอันนึงอีกอันนึงอีก
ไหนยังมีอีกเหรอนี่ โอ
มีอีกอันนึงใช่ไหม้
มี
ยกขึ้นหน่อยยกขึ้นหน่อย โอ้โหนี่หัวแรก โอ้โห น้อยกว่าแต่ก็เต็มตะข่ายเลยแหละ
ใหญ่ ตัวใหญ่เมื่อวานตัวเล็กเยอะ นี่เหลืออีกหัวหนึ่งอีก
มา
ไหนอยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวตกน้ำ
โอ้ย ตาลิโตนคนเฒ่าได้บัดนี้
เดี๋ยวแป๊บนึงวางก่อน
ฝั่งนี้ก็เยอะพี่จริง
ตก
จริง นี่ฝั่งนี้
ไปเดี๋ยวจนถึง
เต็มเลย
โอ้
อู้
โหใหญ่ลูก
ตัวสวยๆเลยนะปลาควยลามใช่ไหมนี่ ปลาควยลามเลย
ตัวใหญ่ไหมฝั่งนี้
โอ้ ไปดูอีกตะข่ายหนึ่งไป
โอ้เป็นฝูงเลยใช่ไหม
อ่ะก็มาดูหัวที่สองนะครับ นี่หัวที่สองของพี่เขา พี่เพชรนี่หากินหมานจริงๆนะครับอันนี้เป็นปลาธรรมชาตินะครับบอกไว้ก่อนนะครับปลาธรรมชาติ
แกเนื้อไหมวันนี้
นะ โอ้ยเกินเต็มตะข่ายแล้วยกขึ้นไหมแบบนี้นี่
ตายเหี้ย
เป็นปลาธรรมชาตินะครับพี่น้อง เหลือเชื่อนะ ใส่ทุกปีนะครับไม่เคยได้ปลานะครับไม่รู้ว่ามาจากไหนนะครับนี่มีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับดูครับ โอ้ อันนี้เป็นปลาธรรมชาตินะครับนะ
ไปกันมั้ง
ขนซ่อนดิ
เยอะเยอะ
ระวังปิงกัดหำนะพี่ โดนนะครับโดน ปลาธรรมชาตินะพี่น้องนี่ไม่ใช่ปลาเลี้ยงนะครับอยู่พื้นที่ข้างถนนรางรถไฟนะครับ
เยอะกว่าทั้งนู้นเลยตัวใหญ่ทั้งนั้นเลย
เห็นไหมครับ โอ้ ตาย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 
ไข่ทั้งนั้นเลย
นั่นนั่นนั่น โอ้จะกินหมดไหมแบบนี้
Oh, nak ada di tu ni.
อันนี้มันก็
Buka.
มาติดยาครับพี่น้อง
Nak timur kalian ni.
ทำยังไงดี ครับ
Tok malah nah nah ke buah ya. Baru ni duk saya wak ngau saya dapat nak kita boleh 3 400.
มันจะ ติดยาทำไมสู
300 400 hari.
มาดูใกล้ๆชัดๆนะครับให้พี่เขายกให้ดูนะ ไหนคุณพี่ยกขึ้นหน่อย <laughs> ยกขึ้นดิยกขึ้นไหวไหม
วาวส้นตูน
ฮะยกขึ้นไหวไหม
ไม่รู้เลยครับ
โอ้โห
ตัวใหญ่ด้วย
ตัวใหญ่เจออะไรนะพี่ แบมือหน่อยแบมือหน่อยอะไรนั่น ฮะอะไรนั่น
ไปแล้วไปแล้ว
อะไรจับมาจับมันมา ปลิงอ่ะ
ตัวใหญ่ด้วย
Telur.
มา
Oh, dia nak naik telur ni.
วู
Yang lepas tu.
้ เกินไป
Oh, tengok ni.
โอ้
Saya titik dia tu.
โห โอ้ เกิน
Oh, ini telur boleh banyak ni.
โอ้ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เฮ้ย อันนี้เป็นปลาธรรมชาตินะพี่น้อง นี่ดูตัวนี่ ดูตัวนะให้ดูตัวนี้
ไข่ทั้งนั้นเลยเนาะ
นี่
กี่เซนอาจารย์นั้นห้าเซนนะ
ดูตะข่าย5 เซน นะ โอ
โอ้โหอย่างเยอะเลยเว้ย
้ เดี๋ยวให้ดูตัวนี้ ตามซ่อนแห้งตัวนี้แม่ มันใหญ่เกิน โอ้ย
Oh, tu telur ni.
เฮ้ยอย่ามา
คราวนี้พี่น้อง
Aku buat apa ya
นี่ Dia mau lom dia.
สวัสดีครับ มาดู
อันนี้ ภาษาตรงนี้เขาเรียกอีแก่
อีแก่อีแก่
อีแก่ใช่ไหม เขาเรียกอีแก่อีแก่ก็คือภาษาไทยก็ป่า นี่ให้ดูตัวนี้ นี่เห็นไหมครับ ตัวที่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยปลาธรรมชาตินะครับนี่ โอ้โห ใหญ่มาก ปลาตองก็มี